สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวียงชุติมณฑ์ค่ะ ช่องนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สำหรับ ของเดือนกุมภานะคะ ก็จะมาลงให้อีกเช่นเดิมนะคะ สูตรเก่าเราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ สูตรเก่าสูตรเดิมเรายังใช้ได้นะคะ ก็ มาตามสูตรของเราเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเอสจะให้ดูสถิติย้อนหลังก่อนนะคะคุณผู้ชม <coughs> เราก็เก็บใหม่นะคะของปี68นะ เก็บของปี68ใหม่เลยนะคะ ปี68จะเป็น แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวไหนที่ออกแล้วก็ มันจะมีเลขตัวเดิม ที่ตามมาด้วย เสมอนะคะ ส่วนงวดนี้เราก็จะมาดูนะคะ ของวันที่1กุมภาว่าตัวเก่าตัวเดิมเขาจะมาไหมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็ไปตามสูตรเราเลยนะคะเราก็จับ3ตัวบนกับ2ตัวล่างมาคูณกันนะคะคุณผู้ชม การหานะคะเราจะเอาของงวดที่แล้วนะคะมาหาของงวดถัดไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นของเดือน มกรานะคะ วันที่17มกรานะคะมาหานะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะใครที่มีเครื่องคิดเลขทำตามไปได้เลยนะคะ779คูณ23แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะผลที่ออกมาได้ก็จะเป็นเลขตัวนี้นะคะ นี่นะคะ กดตามได้เลยนะคะใครที่มีเครื่องคิดเลขนะ แล้วเราก็จะเอาเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เป็นตัวเด่น ของเรานะคะ สายวิ่งสายรูดรูดได้เลยนะคะกันพลาดคนที่มีงบเยอะนะ แล้วเราก็จะมาลองเจาะดูนะคะ เจาะก็เจาะตาม สูตรเราเลยนะคะโดยที่เราจะเอา2ตัวหน้ากับ2ตัวหลังจุดทศนิยมนี้มาจับคู่กันเลยนะคะ กลับด้วยนะคะ นี่เนาะบวกลบไป3แต้มเหมือนเดิมนะคะ บวก3ลบ3นะคะอันนี้ก็บวก3ลบ3เหมือนเดิมนะคะ เหมือนจะง่ายแต่ใช้หากินได้นะคะสำหรับตัวนี้ของเราจะเข้าทุกงวดจริงๆนะคะเนี่ยเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ บวกลบ3แต้มนะคะแล้วก็นับขึ้นไป3แต้มนะคะ 91 92 93 94นะคะ ถ้า แบบนี้นะคะเราก็ลงมา 991 90นะคะถอยหลังลงมาอีก3แต้มนะคะ ก็จะเป็น 99นะคะทำให้อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ 98นะคะ ส่วนตัวนี้เป็น 19นี้ก็จะให้อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ 10 11 12นะคะ 19 18 17 16นี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดตัวนี้ออกนะคะตัวตั้งของเราเปอร์เซ็นต์ที่จะออกน้อยมากนะคะคุณผู้ชม ตัดตัวนี้ออกนะคะ ก็จะเหลืออยู่เลข3 6 9 12ก็จะเหลือ12ชุดนะคะแล้วเราก็จะมาดูเลขซ้ำนะคะ เลขที่อยู่ในหลักเนี้ยก็จะไม่ค่อยมานะคะ เราก็จะตัดออกเพื่อจะลดต้นทุนเรานะคะ มี9อะไรบ้าง 91 97 99ตัด99ออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลด ตัวเลขลงมานะคะ 11 17ตัดออกนะคะ ไม่มาแน่นอนนะคะ19เราก็จะมาสรุปตัวเลขให้นะคะก็จะเหลือแค่ 98 90 92 93 94เป็น16 18 10 12ก็จะเหลือเลขแค่นี้นะคะ2 4 6 8 9ก็จะเหลือเลข9ชุดนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบ9ชุดนี้นะคะ ก็ให้ซื้ออะไรก็ได้ที่มี9กับ1ติดไว้นะคะ หรือใครที่มีตัวเลขในใจแล้วก็คอมเมนต์มา พูดคุยกันได้นะคะ ก็ยังไงก็ รับชมเพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ